เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ใส
ช่วยกด sub สู่ ร้อยห้าสิบ subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับดำเนินเจดีอีกแล้ววันนี้ ชีวิตคนช่างทางและท่องเที่ยวจะพามาสนามบุรีรัมย์ครับมาดูโคราชสวัสดิ์แคทสวยเจอกับบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าตอนนี้ฝนตกครับสายฟ้าฝนตกเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับไป ครับนี่เราได้เจอแฟนคลับอีกคนหนึ่งน้องหอมน้องหอม
ครับน้องหอม
วันนี้เราคิดว่าเราจะเป็นยังไงทีมเรา
สามแต้ม
โอ้สามแต้มเลยเหรอไม่ชนะใครมาเลยนะ
เอานี้แหละเอาตรงนี้แหละ
โอ้ต้องวันนี้นะ
ใช่ครับ
นี่ครับ น้องหอมครับอยู่นครชัยทัวร์นะครับอยู่นครชัยทัวร์ นะครับ เดี๋ยวเจอกัน สามแต้ม
ไม่ไม่ไม่โชว์เยอะ
โอเคขอบใจมากบุรีรัมย์ก็มี
เอาละครับดูจังหวะลุยขึ้นมาของนครศรีมามาซ่าแล้วให้มาช่องนี้เดนิสเป็นซ้ายนะโอ้โห โอ้โห จากจังหวะให้บอลกันพลาดเองแล้วโดนลงโทษเลยนะครับนครศรีมามาสด้าบุกนำบุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ ครับ
สวัสดีครับสวยนำบุรีรัมย์แล้วหนึ่งศูนย์เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดง่ายครับไม่ได้เกิดง่าย เข้าไปแล้วฝนก็ตก ฝนตกทีไรยิงได้ทุกที แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มติดตามตอนต่อไปก่อนนะ ครับวันนี้เราได้พบกับแฟนสวัสดิ์แคทอีกคนนึงแล้วคุณแอนตะพอครับผมเดี๋ยวขอความรู้สึกหน่อยครึ่งแรกเราเป็นยังไงบ้าง
เราก็ วันนี้เล่นดีครับโชคเป็นของเราครับวันนี้วันนี้ถ้าไม่ชนะบุรีรัมย์ แล้วก็ไม่ชนะแล้วครับ
<laughs> เป็นครั้งแรกเนาะ
ต้องชนะครับครั้งแรกต้องชนะเขาในบ้านครับ
เออ เราไม่ชนะเขามานานมากเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานครับนานในบ้านไม่ชนะเขาเลยครับ
โอ้โห
วันนี้สามแต้ม
แล้วคราวนี้คิดว่า สามแต้ม
สามแต้มแน่นอนครับ
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
ครับนี่เป็นความคิดของคุณเอนตะคอนะครับว่าเราจะต้องได้สามแต้มแน่นอน
ครับ
เป็นอย่างนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยออกช่องเราครับขอบคุณคร
ครับ ครับครับครับขอบคุณคัรับ
บ สวัสดีครับอันนี้พี่โดมนะครับสวัสดีครับ แกแข่งมอไซค์ มอไซค์ด้วยนะหลานใช่ไหมครับ อ๋อวันนี้สัมภาษณ์หน่อยพี่ว่าทีมเราจะเป็นยังไงบ้าง
สามศูนย์ชนะอยู่แล้วมัน
สามศูนย์นะครับ
สามศูนย์แล้วตอนนี้สามศูนย์แล้วไงบอกเราก็ต่อเราสองลูก
อ๋อเขาต่อเราไว้สองลูก
ก็ต่อเราสองลูก
ครับ ครับ
วันนี้สายสายวันนี้สายสาย
วันนี้ใสๆความคิดของพี่นะนี่คือไปดูต่างจังหวัดก็เจอกันตลอดนะครับคุณพี่โดมสวัสดีครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ ดูกันว่าวันนี้โคราชจะประสบผลสำเร็จในการมาแข่งที่บุรีรัมย์หรือเปล่านะครับ ติดตาม
ล็อก อีกทีหนึ่งคืนหลังกลับมาดีการยุกเปิดขวาบอลโค้งโอ้โห มา แล้วขวาแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านมุดใต้คานเข้าไปเลยครับหนึ่งหนึ่ง
อีกแล้วครับมา เหมือนทุกสัปดาห์ โดนตีเสมอแล้วครับ หนึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไรยังมีเวลาอยู่ เชียร์ต่อเชียร์ต่อ
นี่บอลเข้าทางอามาดูติดเครื่องแล้วครับอามาดูอัตลาให้มาช่องนี้อาซัมเซายิงตามนะโอ้โหสองหนึ่งโอ้
โคราชสวย สองแล้วสองแล้ว สองหนึ่ง
ผู้ที่ทำประตูให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับหมายเลขเจ็ดเลนโรอาเซนเซา
ยิงสองคนเลยเหรอ วันนี้ก็มีความสุขกลับบ้านไปไม่ต้องเอาซุปเปอร์ฮีโร่มาสักตัววันนี้ โคราชชนะ สองหนึ่ง นะครับ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ยังไงฝากติดตามชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการตามไปเชียร์คลิปต่อไปนะครับ